โรงเรียนวัดอัมพวันดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม โดยจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งเน้นคุณธรรมนำความรู้ สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่การมีส่วนร่วมของชุมชน ในการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนวัดอัมพวัน จะน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมามีส่วนร่วม เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้
ไปออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นใน
กิจกรรมสื่อของหนูรู้พอประมาณ เป็นกิจกรรมที่เน้นการใช้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมให้คุ้มค่าที่สุด โดยการนำเอาไม้ไอศครีม หรือหลอดน้ำที่ใช้แล้ว มาสร้างเป็นสื่อการเรียนการสอนในชั้นเรียนอนุบาล ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการสร้างสื่อด้วยตนเอง เพราะการลงมือทำคือการเรียนรู้ที่ยั่งยืน
ให้เรายังมีวันต่อไป จนวัน
กิจกรรมกระถางต้นไม้จากเศษกระดาษ กิจกรรมนี้เป็นการนำเศษกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้ว มาสร้างมูลค่า และสามารถนำมาใช้ใหม่ด้วยการทำเป็นกระถางต้นไม้ กิจกรรมนี้นอกจากสร้างความสนใจ ความสนุกสนานให้กับเด็กๆแล้ว ยังได้เรียนรู้การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
คอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาใน
กิจกรรมกระถางต้นไม้จากเศษผ้า กิจกรรมนี้เราจะนำเศษผ้าที่ไม่ใช้แล้วจำพวกเสื้อยืดหรือผ้าเช็ดตัวเก่าๆ มาผสมกับปูน ซึ่งปูนที่เราใช้ก็เป็นปูนที่เหลือจากการปรับปรุงอาคารสถานที่ในโรงเรียน จากนั้นนำไปตากแดดให้แห้ง แล้วตกแต่งให้สวยงาม เพื่อทำเป็นกระถางต้นไม้ หรือที่ใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆ
ไม้ของงาม
กิจกรรมขวดใช้แล้วมีค่าอย่าทิ้ง กิจกรรมนี้เป็นการนำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วมาสร้างสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์และเพิ่มมูลค่ามากขึ้น โดยนำมาทำไม้กวาด ซึ่งไม้กวาดจากขวดพลาสติกจะมีความทนทานกว่าไม้กวาดธรรมดาทั่วไป สามารถล้างทำความสะอาดได้
เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
นอกจากนำมาทำไม้กวาดแล้ว ยังนำมาทดลองทำเก้าอี้จากขวดพลาสติกอีกด้วย ซึ่งก็สามารถใช้งานได้ดี รับน้ำหนักได้ 40-50 กิโลกรัม เสริมด้วยนุ่นจากหมอนหรือที่นอนเก่าไม่ใช้แล้วเพิ่มความนุ่ม ไม่แข็ง น่านั่ง สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง ลดขยะในโรงเรียน ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ตลอดจนอาจพัฒนาต่อยอดเป็นสินค้าเพื่อส่งเสริมรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียนได้ในอนาคต
ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน
กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนและชุมชน โดยกิจกรรมนี้จะเน้นการให้ความรู้ในการแยกขยะ สาธิตการแยกขยะ การทำป้ายรณรงค์ และการประชาสัมพันธ์ ผ่านดีเจวัยใส เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนทุกระดับชั้น มีความรู้และความเข้าใจในการแยกขยะมากขึ้น ในแต่ละกิจกรรมนั้น นอกจากจะมีเป้าหมายในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้ว ทางคณะครูยังมองเห็นว่าการสร้างจิตสำนึกที่ดีต้องเริ่มปลูกฝังตั้งแต่เด็ก ทางโรงเรียนจึงมีกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อส่งเสริมค่านิยม การใช้ทรัพยากรต่างๆ อย่างมีคุณค่า ร่วมรักษาสิ่งแวดล้อม และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป
ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงาม
สิ่งแวดล้อมจะดีได้ไม่ใช่เพราะโลกช่วย แต่ดีได้ด้วยสองมือและจิตสำนึกที่ดีของเราทุกคน
ตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม